สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาจัดเด็ค หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับ Elemental Dragon นะครับ ซึ่งผมจะจัดร่วมกับ Elemental Dragon อีกชุดหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะฮะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ผมซื้อ หนึ่งห้าหกเจ็ด มา สอง แล้วก็ซื้อ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ มา หนึ่ง นะครับ ดังนั้นก็รวมกันเป็น สาม กล่องนะครับ โดยเด็คนี้นะครับ เป็นเด็ค meta เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ คู่กับ Spellbook ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เด็คนะครับ ที่มอนหลักนะฮะ โดนแบนทั้งเด็คเลย ซึ่งเพิ่งปลดออกมาบางตัวนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นี่เอง โดยติด limit หนึ่งไว้นะครับ เด็คนี้นะครับเรารู้จักกันในชื่อของเด็ค Dragon Ruler นะครับ หรือว่าเด็คมังกรผู้คุมกฎนะครับ แต่ว่าโดนคุมขังซะเองนะฮะ เออ ก็หาดีนะครับ ต้องเล่าประวัติที่มาของความโกงนิดนึงนะครับ สาเหตุที่ Dragon Ruler มันโกงในยุคนั้นนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมี monster ไม่มากนะครับที่สามารถ special ตัวเองได้ง่ายนะฮะ แต่เจ้า Dragon Ruler เนี่ยสามารถอัญเชิญลงมาได้ง่ายมากๆนะครับ แถมยังมีเอฟเฟกต์ที่พลิกแพลงหลากหลายนะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของเจ้ามอนธีมนี้นะครับ ก็คือเป็น monster เจ็ดดาวนะครับ ซึ่งพอเป็น monster เจ็ดดาวแล้วอัญเชิญง่ายเนี่ย เราจะเอาไปเล่นกับเจ้าพวก Exceed ต่างๆนะครับที่เป็นเจ็ดดาวนะฮะ อ่ะ มีคำเตือนสำหรับคนที่อยากซื้อมาจัดนิดนึงนะครับว่าผมแนะนำให้เล่นแบบเพียวๆนะครับ อย่าพยายามหาผสมกับมังกรธีมอื่นๆนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็น deck ที่ขี้โกงมากๆนะครับ เพราะว่าพวก Dragon Ruler เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับที่ช่วยเสริมพวกมังกรได้อย่างดีนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับผมจะขอ skip ไปไว้ตอนอธิบายเอฟเฟกต์มอนนะครับอ่ะมาเริ่มที่ decklist นะครับมังกรไฟตัวเล็กนะครับ Burner สองใบนะครับไฟใหญ่นะครับ Blaster สามใบ ตัวลมเล็กนะครับ Lightning สองใบ ตัวลมใหญ่นะครับ Tempest นะครับสามใบ น้ำเล็กนะครับ Stream สองใบมังกรน้ำใหญ่นะครับ Tidal สามใบ มังกรดินเล็กนะครับ Reactant สองใบ แล้วก็มังกรดินใหญ่นะครับ Redox นะครับสามใบ จะเห็นว่าแค่มอนในธีมมันนะครับทั้งหมดก็มี ยี่สิบ ใบแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ย deck นี้โอกาสที่จะมือเน่านะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะฮะ ต่อไปเป็นมังกรแสงมืดนะครับหนึ่งใบนะฮะ Red Eye Darkness Metal Dragon นะครับหนึ่งใบ แล้วก็มังกรจูเนอร์ลมหนึ่งดาวนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะฮะหนึ่งใบ ต่อไปเป็นเวทกับดักนะครับขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาวนะครับสามใบ เวทนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเวทฉับพลันนะฮะจริงๆใส่ สาม ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่ สอง นะครับ เพราะว่า หนึ่งห้าหกเจ็ด ให้มา สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ไม่ให้มานะฮะ ต่อไปเป็น Foolish Burial นะครับ การนี้ติดเลขหนึ่งนะครับ ดังนั้นใส่ หนึ่ง ใบพอนะครับ อ่า แล้วก็ใบนี้ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นสามัญเวทเหมือนกันนะฮะ ใส่ หนึ่ง ใบติดเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ Dark Hole นะครับหนึ่งใบ ใครที่อยากใส่มากกว่า หนึ่ง ก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปเป็นสามัญที่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ให้มานะครับเบลเลอร์นะครับสามใบ จริงๆได้มาใบเดียวนะครับ แต่ว่าผมมีมาเสริมนะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ก็ให้แม็กซีมาเหมือนกันนะครับสามใบนะครับ จริงๆให้มา หนึ่ง แต่ว่าผมเพิ่มมา สอง นะครับ แล้วก็การ์ดที่เสริมจาก deck อื่นจะมีแค่ สามใบนะครับ ก็คือ Ash Blossom ที่มาจาก Evil Twin นะครับ หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะฮะ ต่อไปใต้ deck ผมจะขอข้ามข้ามไปตัวที่สำคัญนะครับ เพราะว่าบางตัวผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะ ส่วนแรกจะเป็นมอน synchro นะครับ ก็ใส่ไปอย่างละหนึ่งใบนะครับ ตามที่กล่องนี้ให้มาเลยนะครับ ก็มีพวก Red Eye นะครับ มี Crimson Blader นะฮะ แล้วก็มีพวก Stardust นะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นมอน Exceed นะครับ เครื่องบิน สาม ใบนะครับ เครื่องบินนะครับ เป็นบอร์ดจบณปี สอง สองพันสิบสาม ของ deck Dragon Ruler เลยนะครับ แต่ว่าถ้าปลดมาตอนนี้บอร์ดจบคงจะอลังการมากๆแล้วนะครับ Big Eye นะครับสองใบ แล้วก็ไกอานะครับหนึ่งใบนะฮะ ส่วนพื้นที่ว่างอื่นๆเนี่ยใครมีอะไรก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ fix นะครับ ซึ่งผมก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่าหากสมมุติว่าเจ้า Dragon Ruler มันปลดมาในปัจจุบันมันจะเอามาเล่นยังไงนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ใบหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอก็คือเจ้า Galaxy Tomahawk นะครับเป็น number สี่สิบสอง นะครับ ไม่แน่ใจว่าโลกจริงแบนการ์ดใบนี้หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับเป็น Exceed เจ็ด ดาวนะครับ ใช้วัตถุดิบเป็นเวลเจ็ดอะไรก็ได้นะครับ ก็ใช้ Dragon Ruler สอง ตัวนะครับ หลังจาก Exceed ลงมานะครับ สามารถถอดวัตถุดิบ หนึ่ง ใบนะครับ จะสามารถ special token ลงมาจนกว่าสนามจะเต็มได้นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ จนกว่าสนามจะเต็มนะครับ หมายความว่าถ้าว่าง ห้า ช่องจะได้ special token ห้า ตัวเลยนะครับ ซึ่งเจ้าโทเค็นพวกนี้นะครับ จะเอาไปต้มยำทำแกงอะไรก็ได้นะครับ ขึ้น ไอ พี อะไรได้หมดเลยนะครับ ซึ่งในโลกจริงเนี่ยการ์ดมันจะเถื่อนกว่าในแปลไทยมากๆ ดังนั้นถ้าหากว่ามันทำ Exceed Rank เจ็ด ง่ายขนาดนั้นนะครับ ประกอบกับนำไปผสมกับมังกรอื่นๆอีกนะครับ เกมค่อนข้างจะเสียสมดุลพอควรนะครับ กับเจ้า Dragon Ruler นะฮะ ต่อไปจะเป็นส่วนของการอธิบายเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเล็กก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ตัวเล็กจะมีเอฟเฟกต์เดียวนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวไฟก่อนนะครับ Burner นะฮะ Burner บอกว่าเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้นะครับกับ monster มังกรหรือว่า monster ธาตุไฟก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะฮะ หมายความว่าทิ้งสองใบนะครับ คือทิ้งใบนี้กับ monster ธาตุไฟหรือว่า monster มังกรก็ได้นะครับ ทิ้งเสร็จนะครับ จะได้ special Blaster นะครับจาก deck ลงมาเลย special จากมือไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้บอกว่าให้ special จาก deck เท่านั้นนะครับธาตุลมก็เหมือนกันนะครับ ทิ้งใบนี้กับ monster ธาตุลมหรือว่า monster มังกรหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้ special มังกรลมใหญ่นะครับจาก deck นะฮะน้ำนะครับทิ้งตัวเองนะครับกับ monster มังกรหรือว่า monster ธาตุน้ำนะครับก็จะได้ special น้ำใหญ่นะฮะดินนะครับทิ้งตัวเองกับ monster ธาตุดิน หรือว่าเป็น monster มังกรนะครับจะได้ special ดินใหญ่นะครับไฟกับดินจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยเราสามารถทิ้งร่วมกับ Ash Blossom ที่เป็นธาตุไฟได้นะครับแล้วก็ดินสามารถทิ้ง Maxx C ที่เป็น monster ธาตุดินร่วมได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าพยายามทิ้งพวก hand trap จะดีกว่านะครับเพราะว่าพวกนั้นมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าอยู่บนมือนะฮะเจ้า Dragon Ruler ตัวใหญ่ที่ออกมาจากเอฟเฟกของมังกรตัวเล็กนะครับจะไม่สามารถตีได้นะฮะต่อไปเป็นทีเด็ดของ deck นะครับเจ้าพวก Dragon Ruler ตัวใหญ่นะครับเอฟเฟกของพวก Dragon Ruler ตัวใหญ่นะครับจะมีเอฟเฟกร่วมกันนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดสามเอฟเฟกนะครับต่อตัวนะครับแต่ว่าในหนึ่ง turn นะครับเราจะสามารถเลือกใช้ได้แค่เอฟเฟกเดียวนะครับตัวแรกนะครับธาตุไฟนะครับบอกว่าถ้าการ์ดนี้อยู่บนมือหรือว่าอยู่ในสุสานนะครับสามารถ remove monster ธาตุไฟ หรือว่า monster เผ่ามังกรนะครับจากมือหรือสุสานรวมกันให้ได้สองใบนะครับ remove ออกจากเกมไปเลย จะสามารถกระโดดการ์ดนี้จากมือหรือว่าสุสานได้นะครับผมสมมุติให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมมี Blaster กับ Ash Blossom อยู่ในสุสานนะครับแล้วผมถือ Blaster อยู่บนมือนะครับผมสามารถใช้ Effect Blaster ในสุสานนะครับทำการ remove Ash Blossom ในสุสานแล้วก็ Dragon Ruler ไฟนะครับจากมือออกนอกเกมนะครับเพื่อกระโดดตัวเองจากสุสานได้ นะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าการ์ดนี้ special ลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับจะกลับขึ้นมือตอนจบ turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับต่อไปธาตุลมก็เหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์บนมือหรือในสุสานนะครับ remove monster ธาตุลมหรือ monster มังกรนะครับจากมือในสุสานรวมกัน สอง ตัว special ตัวเองนะครับน้ำก็เหมือนกันนะครับ move มังกรหรือ move น้ำสองตัวนะครับ special ตัวเองจากมือหรือสุสานก็ได้นะครับดินก็เหมือนกันนะครับ move มอนดินหรือว่ามอนมังกรนะครับจากมือหรือในสุสานนะฮะรวมกันสองใบ special ตัวเองจากมือหรือสุสานนะฮะต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ที่สองนะครับเอฟเฟกต์ที่สองจะใช้ได้เฉพาะบนมือเท่านั้นนะครับมาเริ่มที่มังกรไฟนะครับมังกรไฟบอกว่าทิ้งการ์ดใบนี้นะครับกับ monster ธาตุไฟหนึ่งตัวนะครับลงสุสานนะฮะจะทิ้งตัวเองลงก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเองก็เป็นธาตุไฟนะฮะทิ้งเสร็จนะครับจะได้เล็งการ์ดบนสนามหนึ่งใบนะครับฝ่ายเขาก็ได้ฝ่ายเราก็ได้นะครับยิงทิ้งนะครับเอฟเฟกต์นี้ของมังกรไฟไม่ค่อยนิยมกันมากนะครับต่อไปลมนะครับเอฟเฟกต์สุดขี้โกงนะครับก็คือทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือนะครับกับ monster ลมหนึ่งตัวนะครับจะได้ search มังกรหนึ่งตัวจาก deck นะครับใช่ครับ search มังกรหนึ่งตัว หมายความว่าเป็นมังกรอะไรก็ได้ เพียงแค่ทิ้งตัวเองกับ monster ธาตุลมหนึ่งตัวนะครับจะสามารถ search มังกรอะไรก็ได้บนโลกนี้นะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าตัวนี้มันถึงไม่น่าจะปลดมาอีกแล้วนะครับต่อไปมังกรน้ำนะครับทิ้งตัวเองนะครับกับ monster ธาตุน้ำนะฮะจะได้ส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานหนึ่งใบนะครับเอฟเฟกต์นี้ก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆ Foolish Burial นะครับสุสานคนโง่นะฮะมังกรดินนะครับเอฟเฟกต์มังกรดินบอกว่าทิ้งตัวเองจากบนมือกับ monster ธาตุดินหนึ่งตัวนะครับจะได้ชุบชีวิต monster ที่อยู่ในสุสานลงมาบนสนามหนึ่งตัวนะครับเป็น monster อะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น monster มังกรเป็น monster อะไรก็ได้เลยนะฮะต่อไปเป็นเอฟเฟกต์ที่สามนะครับเอฟเฟกต์นี้จะเป็นเอฟเฟกต์เมื่อถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับเราเริ่มมาที่มังกรไฟนะครับเมื่อการ์ดนี้ถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับจะสามารถ search มังกรไฟได้หนึ่งตัวนะครับจะ search ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะ search ตัวเล็กก็ได้ หรือว่าจะ search เป็นมังกรไฟอะไรก็ได้นะครับธาตุลมก็เหมือนกันนะครับเมื่อถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับจะสามารถ search มังกรลมจาก deck ได้หนึ่งตัวนะครับมังกรน้ำนะครับก็เมื่อถูกรีมูฟจากเกมนะครับจะได้ search มังกรน้ำหนึ่งตัวนะครับมังกรดินนะครับเมื่อถูกรีมูฟจากเกมก็ให้ search มังกรดินนะฮะหนึ่งตัวนะครับนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของพวก Dragon Ruler นะครับอ่าต่อไปผมจะมาอธิบายนะครับเวททั้งสามใบนะครับที่ใช้กับ deck นี้แล้วเก่งมากๆนะครับมาเริ่มกันที่ใบแรกนะครับเอฟเฟกต์มันบอกว่าถ้าหากว่าการ์ดนี้ถูกสั่งใช้งานนะครับใน turn ที่การ์ดนี้สั่งใช้งานนะครับเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบตามจำนวน monster มังกรที่ถูกทิ้งจากบนมือหรือว่าถูกสังเวยนะครับซึ่งมันจะ combo มากๆกับเจ้า Dragon Ruler นะครับอย่างเช่นมังกรไฟเล็กก็ได้นะครับบอกว่าทิ้งการ์ดนี้นะครับจากมือลงสุสานแล้วก็ทิ้งมังกรอีกหนึ่งตัวนะครับจากมือลงสุสานอ่ะไปพร้อมกันนะครับจะได้ special มังกรไฟใหญ่จาก deck ใช่ไหมฮะจะเห็นว่าแค่เอฟเฟกต์ของมังกรไฟเล็กตัวเดียวเนี่ยทำให้เราต้องทิ้งมอนมังกรถึงสองตัวแล้วนะครับดังนั้นตอนจบ turn เนี่ยเราจะได้จั่วจากเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้สองใบนะครับซึ่งไม่ติด once per turn นะครับหมายความว่าถ้าเราใช้ turn หนึ่งสองใบเนี่ยมังกรที่เราทิ้งไปสองตัวนะครับจบ turn เราจะได้จั่วถึงสี่ใบนะครับเพราะว่าเราใช้ไปสองใบนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับผมต่อไปเป็นขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาวนะครับการ์ดนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับบอกว่าให้ remove monster ที่มีดาวเท่ากับเจ็ดออกจากเกมจะได้จั่วการ์ดสองใบนะครับซึ่งจะ combo นะครับกับเจ้ามังกร Dragon Ruler ตัวใหญ่ทั้งหลายนะครับเนื่องจากว่าเจ้า Dragon Ruler ใหญ่นะครับเมื่อถูก remove จากเกมจะมีเอฟเฟกต์ search นะครับเช่นผมใช้นะครับขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาว remove เป็นมังกรไฟ นะครับจากมือออกนอกเกมนะครับนอกจากจะได้จั่วสองแล้วนะครับเราก็จะยังมีเอฟเฟกของมังกรไฟใหญ่นะครับเมื่อถูกรีมูฟนะครับจะได้ search มังกรไฟหนึ่งตัวนะครับจะ search เป็นตัวเองก็ได้ หรือว่าจะ search เป็นมังกรไฟเล็กก็ได้นะครับก็นับว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างขี้โกงนะครับเมื่อเล่นกับ deck นี้นะฮะต่อไปหีบนี้ก็เหมือนกันนะครับบอกว่าให้ remove monster จาก deck ออกนอกเกมหนึ่งตัวนะครับซึ่งหลักๆที่เราจะ remove ก็จะเป็นมังกร Dragon Ruler ตัวใหญ่นะครับเราอยาก search มังกรธาตุอะไรนะครับให้เรา remove ธาตุนั้นนะครับผมจะมาอธิบายนะครับว่าณปี สองพันสิบสาม นะครับถ้า deck นี้ได้เริ่มก่อนนะครับเขาจะจบบอร์ดยังไงนะครับปี สองพันสิบสาม บอกเลยว่าบอร์ดจบไม่ได้แข็งเหมือนณตอนนี้แน่นอนนะครับบอร์ดจบที่เขาจะยืนนะครับก็ยืนเป็นเครื่องบินนะครับเอฟเฟกของเครื่องบินนะครับถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบนะครับจะได้ special token นะครับลงมาสองตัวนะฮะอ่ะ ถ้าหากว่าบนสนามเรานะครับมีโทเค็นนะครับเครื่องบินนะครับจะไม่ตายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกนะครับบอร์ดจบณปี สองพันสิบสาม ก็เป็นแบบนี้นะครับมีแค่กันตายนะครับซึ่งบอร์ดสำหรับบุกของ deck นี้ณตอนนั้นนะครับเขาจะทำเป็นเจ้าตัว Big Eye นะครับเอฟเฟกต์ Big Eye นะครับถอดวัตถุดิบหนึ่งใบนะครับสามารถควบคุม monster ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งตัวนะครับหลังจบ turn เราจะไม่คืนเขานะครับเป็นการควบคุมตลอดไปนะฮะแต่ว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับ Big Eye จะตีไม่ได้หลักๆคือเขาจะเล่นกันประมาณนี้นะฮะส่วนเจ้าตัวอื่นนะครับก็เอามาแก้หรือเอามาเล่นนะครับตามสถานการณ์ต่างๆเลยนะฮะก็ deck นี้ไม่ได้มี combo ที่ตายตัวมากนะครับแต่ว่าจะมีความเสถียรที่สูงนะครับดังนั้นไม่ว่าจะจั่วมายังไงนะครับผมเชื่อว่าเราจะสามารถเล่น deck นี้ได้เสมอนะครับก็วันนี้ไม่ได้มีเป็น combo ทู card ทรี card มาให้ดูนะครับผมจะมาทดลองจั่วทดลองเล่นให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ deck นี้ผมว่าถ้าเล่น pure นะครับก็พอเล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอามาเล่นจริงจังนะครับตกลงกับเพื่อนดีๆนะครับว่าผสมอะไรได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างที่จะเก่งมากนะฮะเล่นแค่ deck pure ๆแค่เฉยๆนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะจั่วมาห้าใบนะครับอ่ะเห็นไหมฮะมังกรเต็มมือเลยนะครับอ่ะผมขอจั่วใหม่แล้วกันนะฮะก็ยังมังกรเต็มมือนะครับอ่ะก็เล่นเลยแล้วกันนะฮะมือเราอย่างนี้นะครับมีใบจั่วนะครับอย่าเพิ่งรีบใช้ใบจั่วนะครับเราต้องล่อ Ash Blossom เขาก่อนนะครับเพราะว่าถ้ากดใบนี้ไปนะครับเราจะโดน Ash Blossom ได้นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องดีกับเรานะครับเรามาลองใช้เอฟเฟกต์ไฟบนมือก่อนนะครับทิ้งเป็น Redox นะครับเพื่อที่จะสเปรย์มังกรไฟจาก deck นะครับอ่ะก็สเปรย์นะครับ deck นี้เราอาจจะต้องใช้ความจำนิดนึงนะครับว่าเราใช้เอฟเฟกต์ของมังกรใหญ่ตัวไหนไปแล้วบ้างนะฮะอ่ะถ้าถามว่าแล้วถ้าเราใช้การ์ดใบนี้หลังจากที่เราทิ้งมังกรไปแล้วจะไม่เป็นอะไรเหรอคำตอบคือไม่เป็นไรนะครับเราใช้ไปแล้วเราก็จะได้จั่วตามมังกรที่ทิ้งไปใน turn นี้อยู่ดีนะครับหลังจากที่เราแน่ใจแล้วว่าเขาไม่มี Ash นะครับก็ให้เราใช้ไปเลยนะครับใช้แล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่เรานับไว้นะครับว่า turn นี้เราทิ้งมังกรไปสองตัวแล้วนะครับต่อไปใช้เอฟเฟกต์ของมังกรน้ำเล็กบนมือนะครับทิ้งเป็นมังกรลมใหญ่นะครับลงสุสานจะได้สเปรย์มังกรน้ำใหญ่นะครับจาก deck นะฮะ อ่าแล้วก็นับนะครับว่าเราทิ้งมังกรไปสี่ใบแล้วนะครับตอนนี้เราใช้เอฟเฟกต์ของมังกรเล็กเป็นไฟกับน้ำไปแล้วนะครับเรายังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ตัวเล็กของลมกับดินนะครับดังนั้นผมจะขอใช้เอฟเฟกต์ของมังกรลมในสุสานนะครับทำการ remove monster เผ่ามังกรก็ผมจะขอ remove เป็นดินใหญ่นะครับกับน้ำเล็กนะครับอ่ะจะได้สเปรย์ตัวเองนะครับเอฟเฟกต์ดินใหญ่นะครับเมื่อถูก remove ออกจากเกมนะฮะจะได้ search มังกรดินนะครับผมก็จะ search เป็นอ่ะมังกรดินเล็กนะครับจากนั้นผมจะ Xyz Summon นะครับ Xyz ขึ้นเป็นเครื่องบินนะครับเอฟเฟกต์เครื่องบินนะครับผมจะขอถอดธาตุลมนะครับเพื่อสเปรย์โทเค็นสองตัวนะฮะ เข้า end phase นะครับเอฟเฟกของเวทนะครับ เราจะได้จั่วการ์ดจาก deck สี่ใบนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ จะสังเกตว่าจบ turn นะครับ มือเรายังกลับมา ห้า ใบนะครับ กับมอนที่อยู่บนสนามถึง สี่ ตัวนะครับ มาดูมือต่อไปเลยนะครับ มังกรเต็มมือเหมือนเดิมนะครับอ่ะสมมติว่าเริ่มหลังบ้างนะครับ เริ่มหลังแน่นอนนะครับ เราจะได้จั่วหนึ่งใบนะครับโอ้โหเราจั่วได้แม็กซี่นะครับ เริ่มหลังจั่วได้แม็กซี่ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ การเริ่มหลังเนี่ยเราควรจะมีแม็กซี่บนมืออยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาจั่วได้นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ขอใช้เอฟเฟกของมังกรลมเล็กนะครับ ทิ้งตัวเองกับไฟใหญ่นะครับ จะได้สเปรย์ลมใหญ่นะครับจาก deck ลงมานะฮะแต่ว่าจะตีไม่ได้นะครับ จากนั้นก็ใช้เอฟเฟกไฟเล็กนะครับ ทิ้งเป็น Red Eye ก็จะได้สเปรย์ไฟใหญ่จาก deck นะครับ สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามมี monster นะครับเออผมเสกมาจากไหนไม่รู้นะฮะอ่ะตอนนี้ผมจะใช้ สอง ตัวนะครับ Exceed นะฮะขึ้นเป็น Big Eye นะครับ Effect Big Eye นะครับถอดเป็นมังกรลมเล็งเป็นเครื่องบินนะครับ จากนั้นก็ควบคุมเลยนะครับซึ่งใน turn นี้เครื่องบินยังไม่เปลี่ยนสภาพการตั้งโจมตีป้องกันนะครับเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นโจมตีนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้เอฟเฟกของมังกรไฟนะครับโดยการ remove monster มังกรนะครับ remove เป็นลมใหญ่นะครับกับลมเล็กนะครับ จะได้สเปรย์ตัวเองจากสุสานลงมาบนสนามนะครับ สเปรย์มาด้วยวิธีนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะตีได้นะครับ แต่ว่าจะกลับขึ้นมือเมื่อจบ turn ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ เอฟเฟกต์ลมใหญ่นะครับ เมื่อถูกรีมูฟออกจากเกม จะได้ search มังกรลมหนึ่งตัวนะครับ ก็ผมขอจะ search เป็นลมใหญ่ไว้เล่น turn หน้าละกันนะครับ search เป็นลมเล็กใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะลมเล็กเราใช้เอฟเฟกต์ไปแล้วนะฮะ ซึ่งสังเกตว่าเรายังไม่ได้ normal summon เลยนะครับ บังเอิญบังเอิญมีเอฟเฟกต์เวลเลอร์บนมือนะครับ ก็ผมจะขอ normal effect Veiler จากนั้นใช้มังกรไฟนะครับเจ็ดดาวกับ Effect Veiler ที่เป็น tuner นะครับ Synchro Summon นะครับ เป็น Synchro แปดดาว Crimson Blader นะครับอ่าจากนั้นก็เข้า battle นะครับ ซึ่งตัวที่ตีได้ก็จะมีแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือเครื่องบินกับ Crimson Blader เท่านั้นนะฮะ ซึ่ง Crimson Blader นะครับจะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเมื่อเจอบาง deck นะฮะ เอฟเฟกต์ Crimson Blader นะครับ เมื่อการ์ดนี้ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามจาก battle ได้สำเร็จนะครับ turn ถัดไปนะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ normal หรือว่า special summon monster ที่มีดาวเท่ากับ ห้า หรือมากกว่าได้นะครับ deck ที่เน้นอัญเชิญมอนเลเวลเยอะๆ โดนการ์ดไปนี้ไปก็ค่อนข้างที่จะเจ็บนะครับเออมาอีกสักรอบนะครับ รอบนี้ผมจะ fix ให้บนมือผมมีขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาวสักหนึ่งใบนะครับอ่ะแล้วที่เหลือก็มาลองสับกันดูนะครับ ก็จั่วมาสี่ใบนะครับ แล้วจั่วได้เป็นมังกรใหญ่หมดเลยนะครับอ่ะก็ดีนะครับ ใช้ขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาวนะครับทำการรีมูฟนะครับ ผมขอรีมูฟเป็นมังกรดินละกันนะครับ แล้วก็จะได้จั่วสองนะครับ จั่วสองมาเลยนะครับ โอ้ก็จั่วได้เป็นมังกรอีกแล้วนะครับ จะสังเกตว่า deck นี้มันเสถียรมากจริงๆนะครับอ่ะเอฟเฟกต์ดินนะครับ เมื่อถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับ ก็จะได้ search มังกรดินหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอ search เป็นดินเล็กนะครับ ตอนนี้เราใช้เอฟเฟกต์ของมังกรดินใหญ่ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเอฟเฟกต์อื่นของมังกรดินใหญ่ใน turn นี้เราใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมขอใช้เอฟเฟกต์ของมังกรลมใหญ่นะครับ ทิ้งตัวเองจากมือกับ monster ธาตุลมหนึ่งตัวนะครับ ก็ทิ้งเป็นลมเล็กนะครับ จะได้ search มังกรอะไรก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ผมจะขอ search เป็นอ่ามังกรแสงมืดละกันนะครับ turn นี้เราใช้เอฟเฟกต์ของลมใหญ่ไปแล้วนะครับ ขอใช้เอฟเฟกต์ของมังกรดินเล็กนะครับทำการทิ้งเป็นมังกรน้ำนะครับ จะได้สเปรย์มังกรดินใหญ่จาก deck นะครับอ่ะ จากนั้นผมขอใช้เป็นเอฟเฟกของมังกรน้ำนะครับที่เพิ่งทิ้งไป ขอรีมูฟเป็นลมเล็กกับดินเล็กที่อยู่ในสุสานออกจากเกมเพื่อ special ตัวเองลงมานะครับจากสุสานนะฮะสาเหตุที่ผมไม่รีมูฟลมใหญ่กับดินใหญ่นะครับเป็นเพราะว่า turn นี้ผมใช้เอฟเฟกของลมใหญ่กับดินใหญ่ไปแล้วนะครับดังนั้นผมจะเก็บเจ้า สอง ตัวนี้ไว้ใช้เอฟเฟก turn หน้านะครับมาถึงตรงนี้นะครับมี เจ็ด ดาว สอง ตัวอีกแล้ว แต่ว่าผมจะขอ Tribute Summon แทนนะครับใช้ สอง ตัวนะครับ Tribute อัญเชิญเป็นมังกรแสงมืดนะครับเจ้าตัวนี้ดียังไงนะครับเจ้าตัวนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับต้องอัญเชิญแบบ Tribute Summon เท่านั้นนะครับแต่ว่าการนี้ค่อนข้างจะขี้โกงใช้ได้เลยนะครับการ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อมีการใช้งานการ์ดเวทกับดักหรือว่าเอฟเฟกมอนนะครับให้ลดพลังโจมตีของการ์ดนี้ลง ห้าร้อย นะครับจะทำให้การสั่งใช้งานนั้นไร้ผลนะครับซึ่งการ์ดนี้ไม่ติด turn ละครั้งนะครับดังนั้น Attack ที่ตัวนี้มีก็คือ สองพันแปดร้อย นั่นหมายความว่าการ์ดนี้นะครับ turn หนึ่งนะครับสามารถ negate นะครับได้ถึง ห้ารอบนะครับเจ้าตัวนี้ยังมีอีกหนึ่งเอฟเฟกนะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับแล้วส่งลงสุสานเราจะสามารถเลือก monster นะครับเป็น monster อะไรก็ได้นะครับในสุสานของเราหนึ่งตัวนะครับให้เราทำลาย monster บนสนามของเรานะครับทำลายแค่ของเรานะครับทั้งหมดแล้วก็ Special Summon monster ที่เราเลือกลงมานะครับเลือก special ตัวเองไม่ได้นะครับเพราะว่าการ์ดนี้ Special Summon ไม่ได้นะครับมาถึงจุดนี้เราก็ใช้เวทนะครับจะได้จั่วตาม monster ที่ถูกทิ้งลงสุสานหรือว่าถูก Tribute Summon ไปใน turn นี้นะครับเรามานับดีๆนะครับว่าเราทิ้งลงสุสานไปทั้งหมดกี่รอบนะครับเริ่มแรกนะครับเรากดขุมทรัพย์ดาบเจ็ดดาวใช่ไหมฮะรีมูฟเป็นมังกรดินใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วก็ search มังกรดินเล็กนะครับจากนั้นเราก็ใช้ดินเล็กนะครับทิ้งเป็นธาตุน้ำใช่ไหมฮะอ่ะนับว่าทิ้งสองแล้วนะฮะจากนั้นเราใช้เอฟเฟกต์ลมใช่ไหมฮะเอฟเฟกต์ลมใหญ่ทิ้งลมเล็กนะครับเพื่อ search เจ้ามังกรแสงมืดนะครับก็เป็นสี่ใบนะฮะจากนั้นนะครับเราใช้ดินใหญ่นะครับกับลมนะครับบนสนาม Tribute Summon เป็นมังกรแสงมืดนะครับดังนั้น turn นี้เกิดการทิ้ง monster มังกรแล้วก็เกิดการสังเวยทั้งหมด หก ครั้งนะครับหมายความว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จะทำให้เราได้จั่วการ์ดหกใบนะครับหกใบซึ่งเราถือมังกรดินอยู่บนมืออยู่แล้วนะครับก็รวมเป็นการ์ดบนมือเจ็ดใบนะครับตอนจบ turn นะฮะแล้วก็บนสนามของเรานะครับมีมังกรนะครับที่ negate เวทกับดักมอนนะครับได้ ห้า ครั้งนะครับนี่แหละครับ meta สองพันสิบสาม นะครับก็ขออภัยที่คลิปนี้ออกช้านะครับพอดีช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับแล้วก็ผมมีแผนที่จะนำเสนอคลิปในรูปแบบใหม่นะครับผมจะอัพลงแล้วก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ